สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อปูค่ะ ชื่อนาเดียค่ะ ชื่อแก้มค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะ
อ่าพี่จะถามว่าถ้าน้องจบมสามแล้ว น้องจะไปต่อในแผนการเรียนอะไรเหรอคะ
ภาษาค่ะ สายภาษา สายสังคมค่ะ สายอาชีพค่ะ
วิทย์คณิตค่ะ
เออพี่เลือกถามว่าน้องอยู่มไหนกันแล้วคะ
มสองทับสิบเอ็ดค่ะ
อ๋อ
มสองทับสิบเอ็ดค่ะ
มสองค่ะเออพี่ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเออน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อหยกค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อแป้งค่ะ
เออน้องอยู่มไหนกันคะ
มสิบเอ็ดค่ะ มสามทับสิบเอ็ดค่ะ
เออพี่จะถามว่าถ้าน้องจบมสามแล้วน้องจะไปต่อในแผนการเรียนอะไรเหรอคะ
ต่อศิลป์ภาษาค่ะ
ศิลป์ภาษาค่ะ ศิลป์ภาษาค่ะ ศิลป์ภาษาค่ะ
ค่ะได้คำตอบแล้วขอบคุณน้องๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเออน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อเล่นพี่
ชื่อเล่น
นุ่นครับ
เชียร์ค่ะ
เอิญค่ะ
เคฟค่ะ
เออน้องอยู่มไหนกันคะ
สาม
อ๋อมสามพี่จะถามว่าถ้าน้องจบมสามแล้วน้องจะไปต่อในแผนการเรียนอะไรเหรอคะ
ไม่ศิลป์สังคมก็อาชีพครับ
โอเคค่ะ
ไทยสังคมค่ะ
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 ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชมพู่ค่ะ มุกค่ะ
แก้มค่ะ
น้องอยู่มไหนกันคะ
มสามค่ะ
น้องอยู่มสามค่ะเออพี่จะถามว่าถ้าน้องจบมสามแล้วน้องจะไปต่อในแผนการเรียนอะไรเหรอคะ
วิทย์คณิตค่ะ
ศิลป์ภาษาค่ะ
วิทย์คณิตค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนยค่ะ
ชื่อออมค่ะ
ชื่อแพทค่ะ
น้องอยู่มไหนกันคะ
มสามค่ะ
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 พี่จะถามว่าถ้าน้องจบมสามไปน้องจะไปเรียนต่อสายอะไรคะ
วิทย์คณิตค่ะ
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 ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
อาร์มครับ
ชื่อยอดครับ
ก๊อตครับ
เออน้องๆอยู่มไหนกันคะ
สามทับแปดครับ
เออพี่จะถามว่าถ้าน้องจบมสามแล้วน้องจะไปต่อในแผนการเรียนอะไรเหรอคะ
กีฬาครับ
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 ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแพทค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเอ่อคือถ้าน้องจบมสามแล้วน้องจะไปต่อในแผนการเรียนอะไรเหรอคะ
แผนการเรียน อี ซี ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะดีน้องๆค่ะน้องชื่ออะไรเหรอคะชื่อครีมค่ะชื่อไข่มุกค่ะพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะถ้าน้องๆจบมสามแล้วน้องๆจะไปต่อในแผนการเรียนอะไรเหรอคะ
สังคม
อ๋อสายสังคมไทย
สายสังคมไทย
เอ่อสายสังคมไทยขอบคุณนะคะเอ่อ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อค่ะ
น้องอยู่ชั้นมไหนคะ
สอง
น้องจบมสามแล้วน้องจะไปเรียนแผนการเรียนอะไรคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อบีค่ะ
และน้องล่ะคะ น้องอยู่ชั้นมไหนคะ
มหนึ่งทับเก้าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะถามว่าถ้าน้องจบมสามไปแล้วนะคะน้องจะเรียนต่อเป็นสายอาชีพหรือว่าสายสามัญคะเอ่อวิทย์คณิตพวกสายอาชีพนี่ค่ะ
สายอาชีพค่ะ
อาชีพอะไรขอบคุณค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
เด็กชายวรพัฒน์มุ่งศรีครับ
ชื่อเล่นก็พอค่ะ ชื่อเล่นอะไรคะ
วินเนอร์ครับ
วินเนอร์ เออวินเนอร์ ถ้าจบมสามแล้ววินเนอร์จะไปต่อในสาย เออในแผนการเรียนอะไรเหรอ
วิทย์คณิตครับ
วิทย์คณิตสำขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อมีนาค่ะ
ชื่อเนทค่ะ
น้องอยู่มไหนกันคะ
มสามค่ะ
มสามเหมือนกันค่ะ
วันนี้พี่จะมาถามพวกน้องว่าถ้าจบมสามไปน้องจะไปเรียนต่อแผนการเรียนอะไรคะ
แผนการเรียนสายภาษาค่ะ
วิทย์คณิตค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
Big Hit represent 방탄소년단.